กับสวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านทุกท่านนะครับ คลิปนี้ผมก็มีพระสมเด็จวัดระฆังนะครับ มาให้ท่านผู้ชมได้ชมอีกหนึ่งพิมพ์นะครับ ซึ่งองค์นี้ผมก็เคยลงไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับ แล้วก็ คลิปนี้ผมก็จะมาอธิบายถึงเรื่องพิมพ์ทรงคร่าวๆนะครับ ลักษณะพิมพ์นะครับ พิมพ์นี่ พระแท้พระถึงยุคสมเด็จโตท่านสร้างลักษณะพิมพ์ซุ้มเรือนแก้วจะมีความสม่ำเสมอกันเห็นไหมครับ สวยนะครับ แล้วก็ ซุ้มเรือนแก้วนี่ จะมีความสม่ำเสมอกันแล้วนะครับ ที่ครูบาอาจารย์หลายท่านเรียกก็จะเรียกว่า ซุ้มเรือนแก้วหนึ่งจะเป็นซุ้มเรือนแก้วสองมีหลายชื่อนะครับ จะเป็นซุ้มระฆังคว่ำลักษณะจะเหมือนคล้ายระฆังคว่ำนะครับ แล้วก็สามนะครับ จะเรียกว่าซุ้มไหวผ่าซีกนะครับ นี่นะครับ นอกเหนือนั้นอาอาจจะเรียกแตกต่างกันไป ผมก็ ศึกษามา เท่าที่รู้มาก็มีประมาณเท่านี้นะครับ นี่นะครับ ลักษณะซุ้มนูนเด่นเห็นชัดเจนนะครับ แล้วก็พระเกศนี่จะมีความคมชัดนะครับ ส่วนบล็อกนี้นะครับก็จะเห็น อันนี้คือเส้นบังคับพิมพ์นะครับ ลักษณะการตัดขอบนะครับ เป็นบล็อกนี้เป็นการตัดนะครับ การใช้ตอกตัด นี่นะครับ พระเกศจะเยื้องนะครับที่ผมกล่าวไว้นะครับ พระเกศก็จะเยื้องออกมา พระเศียรจะกลมเหมือนผลมะตูมนะครับ แล้วก็ บริเวณ พระเศียรฝั่งซ้าย ขององค์พระก็จะเห็น หูนะครับ ซึ่งเป็น หูข้างเดียวนะครับ จะมีความคมเล็กคมมากเลยนะครับ องค์นี้ดูสวยงามนะครับ ลักษณะเนื้อ ก็จะเป็นเนื้อปูนสุกนะครับ มีส่วนผสมของอา ผมสันนิษฐานว่านะครับ มีส่วนผสมของผงเกสรนะครับ ลักษณะของเนื้อ จะมีสีน้ำตาลอ่อนเป็นก้อนๆนะครับ เนื้อนี่ ที่อาจารย์บางท่านก็จะเรียกว่าเนื้อตุ๊บตับนะครับ เนื้อเป็นก้อนๆนะครับ นี่นะครับ ถ้ายิ่งเก่านี่ยิ่งมี ความสวยงามนะครับ เพิ่มมูลค่าให้กับองค์พระนะครับ แต่องค์นี้เป็นพระเก็บนะครับ สันนิษฐานว่าเป็นพระเก็บยังไม่ ผ่านการใช้มาเยอะนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ก่อนที่ผมจะได้มานะครับ พระยัง สวยๆอยู่นะครับ อันนี้ก็คือผม ใช้อาราธนาติดตัว สักพักหนึ่งนะครับ นี่นะครับ ดูความเก่านะครับคราบนะครับ ด้านข้างด้านหลังนะครับ การตัด นี่นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นการ หดตัวนะครับ การยุบการแยกนะครับ เป็นธรรมชาตินะครับ ซึ่งพระผ่านกาลเวลามาร้อยกว่าปีนะครับ นี่นะครับ การ หดตัวของเนื้อนะครับ เนื้อปูนแล้วก็ ขออภัยนะครับ ปรับกล้องก่อน นี่นะครับ อันนี้น่าจะเป็นพวก เม็ดมวลสารต่างๆนะครับ นี่ครับ เนื้อนี่ ตุกตับมากนะครับ สวยงามนะครับ นี่เนื้อเป็นก้อนๆเลยนะครับ ท่านผู้ชม คิดเหมือนผม ท่านผู้ชมจะคิดแบบแบบนี้ไหมครับว่า ทำไม ผมเชื่อว่าท่านผู้ชมบางท่านอาจจะคิดอยู่นะครับทำไมพระสมเด็จนะครับ ที่สมเด็จโตท่านสร้างนี่ ทุกคนเอามาลงไว้นี่บางบางคนก็มีเยอะนะครับ บางครับตามที่ผมได้ยินมาคร่าวๆนะครับ จากครูบาอาจารย์นะครับ บางท่าน ท่านบอกผมว่า พระสมเด็จนี่ที่สมเด็จพระท่านสร้างนี่มีเยอะนะครับ แต่จะเล่นหากันเป็นบางพิมพ์นะครับ ก็เหมือนกับพระ สมัยนี้นะครับ พระเหรียญ เกจิ บางบางท่านนี่ ท่านจะสร้างมาหลายรุ่นนะครับ เยอะหลายรุ่น แต่ทันยุคท่านสร้างหมดนะครับ ที่หลายรุ่นนะแล้ว สร้างในปัจจุบันนี้นะครับ แล้วเขาจะเล่นหา แพงเป็นบางรุ่นนะครับ ก็เหมือนกับพระสมเด็จนะครับ อันนี้คือในความคิดส่วนตัวผมที่ผมเข้าใจที่ ที่ผมได้ยินมานะครับ ว่า เขาจะเล่นเป็นบางรุ่นแพงเป็นบางรุ่นนะครับ บางรุ่นก็ไม่แพงนะครับ บางรุ่นก็แค่ หลักร้อยหลักพันนะครับ แต่บางรุ่นนี่ปาไปหลักหมื่นแล้วนะครับ ก็ อันนี้คืออยู่ที่การเช่าหาการเล่นนะครับ ความเป็นสากลนะครับท่านผู้ชมครับ อันนี้ต้องเข้าใจนะครับ แต่สมเด็จนี่จะทันยุค สมเด็จโตท่านสร้างนี่มีหลายพิมพ์ มีหลายเนื้อนะครับ มีหลายบล็อกนะครับ แต่จะเลือกเล่นกันอ่าเป็นบางพิมพ์เท่านั้นนะครับ แล้วก็เป็นบางบล็อกนะครับ บางบล็อกบางพิมพ์บางเนื้อนะครับ เนื้อนี่สำคัญเลยนะครับ เขาจะเล่นกันเป็นบางเนื้อนะครับ อย่างนี้บางเนื้อที่เล่นกันนี่ก็คือเล่นกันแพงนะครับคำว่าแพงแพงก็คือหลักแพงนะครับ แต่ว่าอันนี้คือความคิดส่วนตัวผมเข้าใจที่ผมเข้าใจนะครับ แต่บางเนื้อทันยุคท่านก็จริงนะครับ แต่อาจจะเป็น หลักร้อยหลักพันนะครับ อยู่ที่เล่นกันแค่หลักพันหลักหมื่น หลักร้อยลงมานะครับ หลักหลักพันลงมาถึงหลักร้อยนะครับ อันนี้อยู่ที่ความพึงพอใจนะครับ ของทั้งสองฝ่าย อันนี้คือความคิดส่วนตัวผมที่ผมเข้าใจมานะครับ แต่ถามว่าทันยุคไหม บางองค์หลักร้อยทันยุคก็เยอะนะครับ บางองค์นะครับ บางองค์นี่หลักพันนี่ทันยุคท่านก็เยอะนะครับ แต่ราคานี่จะไม่แรงนะครับ นี่นะครับ อันนี้คือความคิดส่วนตัวนะครับท่านผู้ชมครับ ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ แต่บางเนื้อนี่โอ้โหหลักล้านหลักแสนนี่มีนะครับก็มีนะครับบางเนื้อบางพิมพ์นะครับพระบางบล็อกนะครับ อันนี้ก็คือ ต้องเข้าใจนะครับว่า ก็เหมือนกับพระเหรียญสมัยนี้นะครับพระเกจิสร้างสมัยนี้เขาก็จะเล่นกัน เป็นบางรุ่นนะครับที่แพงนะครับ เป็นบางรุ่นที่แพงบางบางรุ่นนี่เหรียญออกมานะครับ เหรียญออกมา ก็ไม่แพงนะครับ หลักร้อยหลักสองร้อยนี่ก็บูชากันยากแล้วนะครับแต่บางรุ่นนี่เกจิอาจารย์เดียวสร้าง เหมือนกันนะครับ องค์เดียวกันสร้างที่เหรียญหลักร้อยแต่เหรียญบางรุ่นนี่ปาไปหลักหมื่นก็มีนะครับ หลักหมื่นปาไปหลักแสนก็มีนะครับท่านผู้ชมครับ นี่นะครับ ก็อยู่ที่ หลักการเล่นของ หลักความนิยมนะครับผมคิดว่าอย่างนั้นนะครับ นี่นะครับองค์นี้ ก็ราคาก็ไม่แพงนะครับ นี่นะครับราคาก็ไม่แพง บูชามาก็ หลักร้อยนะครับท่านผู้ชมครับแต่เป็นพระที่สวยนะครับและก็ถึงยุคนะครับ องค์นี้ นี่ครับ องค์นี้บูชามาหลักร้อยนะครับ ดูพระหลักร้อยนะครับดูความสวยงาม นี่ครับ สวยไหมครับ นี้ดูง่ายๆนะครับนี้เรียกว่าเนื้อ ปูนสุกนะครับ ผสมผงเกสรนะครับลักษณะเนื้อจะ เป็นก้อนๆเลยนะครับสีน้ำตาลอ่อนนะครับ นี่นะครับผมในส่วนตัวผมคิดว่าผงเกสรนะครับ ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับถ้าท่านผู้ชมเข้าใจว่าเป็นเนื้อผสมอะไร ก็คอมเมนต์ตอบผมคอมเมนต์ลงมาด้านล่างได้นะครับคอมเมนต์ กันได้นะครับไม่ว่ากันนะครับแต่ต้องคอมเมนต์อย่างสุภาพด้วยนะครับนี่นะครับฝากไว้ด้วยนะครับ นี่นะครับคือ ทุกคนนี่ต่างคนต่างความคิดนะครับเพราะเราไม่ทันยุคนั้นนะครับก็สันนิษฐานกันไปนะครับว่าเนื้อมีลักษณะเป็นเนื้ออะไรบ้างนะครับ นี่นะครับในความคิดส่วนตัวผมนะครับคิดว่าเนื้อ ปูนสุกผสมผงเกสรนะครับ นี่นะครับ บางท่านก็อาจจะเรียกว่าเนื้อกระแจะจันนะครับแต่ว่าในส่วนตัวผมเนื้อกระแจะจันที่ผมได้ศึกษามาจะมีกลิ่นหอมของเกสรนะครับแต่องค์นี้ทำไมไม่มีกลิ่นหอมนะครับ อันนี้ก็คือเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่เข้าใจกันนะครับ องค์นี้นะครับ ลักษณะการตัดขอบดูสวยนะครับก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับท่านผู้ชมครับก็พูดเรื่องของราคาพระสมเด็จนะครับถ้าทำไม พระราคา องค์บางองค์ถึงหลักแสนหลักล้าน บางองค์ถึงหลักร้อยหลักพันนะครับ อันนี้ต้องเข้าใจที่ทั้งทั้งที่ทันยุคสมเด็จผู้ท่านสร้างนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับการเล่นหากันนะครับ อันนี้นะครับ เราจะไปการันตีว่าพระราคา ทันยุคต้องแพงหมดนี้ไม่ก็ไม่ได้นะครับ ก็อยู่ที่ความพึงพอใจนะครับของอ่า ฝ่าย คนบูชาฝ่ายคนเช่านะครับ นี่นะครับ บางองค์นะครับ แท้หลักร้อยก็มีนะครับ บางองค์แท้หลักแสนหลักล้านก็มีนะครับ นี่นะครับก็อยู่ที่ การเช่าหากันนะครับ เพราะว่า พระเกจิสมัยนี้ท่านสร้างก็ราคาทั้งทั้งที่เป็นองค์เดียวกันสร้าง องค์เดียวปลุกเสกนะครับ แต่ราคาไม่เท่ากันแต่ละรุ่นก็มีนะครับ ต้องเข้าใจนะครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับ องค์นี้ก็หลักร้อยนะครับ ไม่แพง แต่เป็นพระสวยนะครับ นี่นะครับ ผมเชื่อว่า ท่านผู้ชมชมก็เข้าใจแบบผมคิดแบบผมนะครับ ว่าสวยนะครับ องค์นี้นะครับ ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับกราบสวัสดีครับ